คำม่วนคำมาเมื่อม่วนคำรักตาหนอและนางบ่เป็นกวนหน้าหวานเข้าให้แสแผ่กันบ่อําอีคำเอ้อจึงเริ่มอาเป็นไดสองตาบ่ได้กวนกวนนางเกาะรับหวนก่อนบ่จึงกวนเขียนให้ให้อันที่ให้นางท่านบ่เห็นหวานก็ยิ่งหาเกียรติแก่ หนอนหนอนกระชังหนอนก็ลูกหญิงเจ้าเฮาได้มีว่าน่ะเอ้อฝามวยรับตาหนอนยิ้มอยู่แดดเจ็บเหียนมวยเจ้าเจ็บเย็นบ่ได้เจ้าอามชังถูกโกเมียวมัดเท้าโกเมียวคิดอมัดเท้าอ่าคือยอมยามกินแกงเจ้าถึงใครเจ้าแกงใครมาแดนว่าห่อที กูสัมาได้สิงกูสัมาได้ยินเงี้ยเสีให้นางหยุดปากีนอนก่อนนอนก็เสียงันมัวนอนี่ิงนอนเด็ดนอนเด็ดุกรําก็ยัดุกรําเกิดนมอเจ้านอนเดนอนเด็าผูเมียผูไล่เท่าเขาขึ้นมาชูเมื่อใกล้มโหัผู้ที่นั่งอำสังทุกภพที่มาชู ตามกูผ้าดุกลาวยิงยาดนางว่านอนแก่ผู้เมียผัวมาเข้ามาแห่นอนดาลาบีนอนดาช่างเสร็จนิโอ้จะเจอยอดคือผีนอนดากันเด้อนอนแน่นอนปากอีเปียเป็นเจ้าเอ๋อนอนค่แรกก็เข้าขึ้นมาอะอ้อนอนค่แรกนอนค่แรกย่อมาติอ่ะมาแก่ ถ้าก้อนว่นได้ค oh ่ะโยมาเอาเห็นเนื้อรั่มาเขาหรือเนืรุ่หมอกอเนื้อุ่ัวฉลุจี่เขาหัวโย่โย่หัวว่าคนหน้าคนลกกว่ากันเลยอ่ะเอาเนี้วขีงมามัาเขาเขานหลอกไปก่อนเล็กย่า ยางไรอย่างไรเนี่ยจองห้องเอาปีแต่างหูลาเขามาความจะตาส์เจอจีนางปัญญาจอนางห้องว่าฮูลาไหนค้องว่ามาหันละเน็ตฉาวัดปีกุ้งมดีป่าชีวันยาววายาจะเขาลาจะกามห่อขานชมีเสียงหวานตัวยาจอมห้อง อาลังวันก็ชังไวยตัันตาบังเปียต่งางกูงนักเจ้าหนุนชีงนยงเขียแข่งตัยขนาดนวงางว่าหวัวนเมสใหละสรางว่าหวัวนวมานักม่ชลวัดทีกุม,มาริปาเชียวกว็เป็นาจ้าพามาก็เขีนยนเสียนมีเต่างหน้อทจ่เ่าเจดเตต เชียปูน้าเขามาตากักด้วยกะล้าตักด้วยกะล้าเขาเกา้าในห้าเป็นสิบสี่วันไหนสิบสีบ่ในสามเป็นสิบเจ็ดวันไหนสิบเจดในสองเป็นสิบเก้าตัวเป็นเจ้าไม่รู้ยเีะกันนะกวกเจ้าออกวาเป็นปลาชีเจ๋เป็นก้นนาวันกอเตมวนมึงกวนกอดเจขึ้นมึงเอากอดเตเหนึองข้าวเากอดเจ๋จ้าราคาหน้าเี๋ีมีรสชาติขีดคลองปาอยู่ ปาอยู่ก <compass introductions> ันใน้างมาแตกป็นกวนเมืองคำแขีนชุนจูนาเลานอวันเหนเลยแก่้นูข้างก็ห้กรุกมันหนักเออลรุมันก็เย่อมาอย่ามาในซัมโปเฮตตาเขืนข้าวเหนือเลยเอานั่งสาววัยเสิกูรวมุงมาทรวงกูตักชื่อตัางเมียเป้เปี้ยจับนางในมันห่างที่ไหนเอาดูกในพวักลางวันัวก็นในเงานางเนี่ยปุดเล้ยวเดือ mướn lướn nữa, nè lòng vợ ai cho vào lướn lắp thứ lướn từ nếu còn một hũ bỏ qua lướn đoan hơn mà có quăng hoang nang với đẻ một xíu nào ai cho vào lướn mà lai khang lướn lo lai khang lướn lắp mưa lớn à mùi ít đạn nang tổ mưa đeo mưa đeo cút ngâu lướn nào nâu riêng nâu vàng tam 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 xiên ta kế quả đi bay khỏi trên này nó mưa là chắc chủ nên đeo về xiên muốn mua ตลางวันกลางคืนเน่อูเขาก็ไปวอยอะกูรุ่ไกวูกยิงมันเยอะกเย็งฮักไกวลูกยิงมันเยอะหนึ่งเ้นฮัหักตี้กตหักตีต้อัช้างอยู่เลยโอ้ลูกยิงก่านหน่อยพวามันยังเปลี่ยนสาวมาใน้ที่หือกาเมื่อเนี่ยเปิดดีมาถามเล้ก็ขึ้นเมื่อรอกกัอเมื่อขึ้นกขึ้นเมื่ออเ่ยเปิดเจี๊กินน้ำหอมก็ย้อนกว่าลุกยิงคนี้เนี่ยากกว่ามาว่าลูกยิงค่นห้าได้มาห่างสั่งโตนะเปิดดีมาเจี้ยกินน้ำหมอกคือดินรลายก้อยได้ลุงยิงก่าได้ ก่เลยมาให้กวยกินเขียบแล้วดกกไหแกะไรู father, ้ยังไงอ้าเราจะเตะเจีกมาชกปัวจาหางกว่าสืนกว่ดที่ักเอออาสาใครมาข่มปีบายวังอยู่หน้าตาขี้เหร่ข้สั้นเสียงดีเสียงหวานฟ้งขันก้ามเย่คอโปเขายิ้ว่าแต่คำวตเจ็บเลยคำเยี่ยฉนน้าอะไจ้าางดีหน่าเสืเินเตียเตีขบไ่ได้สขบมา3ปีอุกเขาว่าอ้าูยิ้ก็ได้ก็ทีเห็นหัวสาเดียวเส เอมานั่งอยู่ก็เดียวก้อยูกว่าก้ยไกเฮ็ดชามจันจันตยเป็นเจ้านางของนลคนดนางมันนอนจันกลางใเธอเปลีตีต่อยควงต่อยม่วงชีตัวตั้งจิงอชิงและอาขานั่นเขออ่อนกันกาอ่อนกันเฮ็ดก้ยเลาาเขอมีแต่หัวนางนางัออยู่จันโดยเชยงกว่าไนเก็ไม่ว่ามือจันวันสามากกะห้อพิชุกาพิชูกาในคุักสมาน่ะกว่หลักสมาเขาเผมาจันเขาโมเห็ดโมขินโมตรองมาเห็ดหัวก็ไม่บ้า เออเทียนหัวยาเอาสังเฮ็ดหัวดีกว่าเอาเชียงเอาข้างเอาไม้เอาเดียกคือเนี่ยดาป้าที่จับการเนี่ยะเออเขามันเข้มเข้มแบบแบบเหรอเอมีสามตันยาวะเขาตันอยู่ในนางอยู่ตีกูตีนวลเออกูชวนเนี่ยลูกชั่งเออถัองตัางมือกัสตัมนำเหนียนเสียจีเจียนเจียจับเเข้มเข้มแบบแบบเสียยาวเนื้อหัวนั่นที่อยู่เนื้อกูที่อยู่ใต้กู มานางนั่นเฮ็ดเป็นห่างผูเจื่อชื่อหางผู้เมียวเมียวเจอเขาหลักสมมาหมอเจนจ่ากู้หลองเออกูกูเชื่อกูอันอันเฮ็ดปันกลาเป็นห่างหมูห่างหมาห่างกาปางใต้จัดค์าขนางโวเตี้ยวเตี่ยวเมียวไลน่ะไก่นกจรหอนหอลิงปอการหากลิงเมีนะอยู่เกยตัวตั้งอ้ออุกอ้อตัวลนกยุงนกกาดอําถัดนกเจียวจีเจี๊บกวเปียกโต๊ะเศษขาหาขาหยิด เออเปยนเชงทางเดตัวลายทางไกลเขามองกตาดตี้องกวาดตีหมตองรอเชียวเีิงกวาดตีมีจิงเออกูเจอกูโยหางวหางโตอุกอัลลาอุกอรลาเวอ่านาอ่าห้างสาโจยจ่าจิมารีห้างสามสีสห้าผผีอ่ชิกยาคือป้านัก้านาเงินนกอุลาจอกีกัเาป้าเงิยาก้าเออกูเจอกูเยยงอ่าเปลงเมียงสาโปงเกาเมียงจะลาง มิวคู่ผ่ายกูตาเอือนางตัวแชมพูอิ่มหูอิ่มตาเออมิวคู่เจ้าคู่ยงเสียยวเดียห่างจะก้าห่างเฮ็ดสันระวังห่างกาหอเข้มเข้มยาวเอากว่าไปเอาแจอนจอมผาเอามีจอมเปลี่ยนตัวเอากว่าเปลี่ยนปีนตัวอายุต่างเสียงเสียยวกาเปลี่ยนอายุต่างเชียงเฮ็ดนาเสเรียกหญ่นนำนาตัวชัตตาวาตด็กสัน กาไล่กาไล่การคือเชื้อโหดดุระยุงม,มุงตัวสายพวตานเตียงมีสาวก้าเป็นฝังใต้เห็นได้จากนาคายบางปราขังร้อตีจุดนาหนกเสียเตียต้ยวล่างเตมหนาเมอนการตูวลิงตัวการฝังใตจากนาคาย่านมีเจอลูกแยนจอมผาจอมผาสีหอขนอนเปียน เค่เแจนจีโป้ตานมือนห้องเต้นลูกเลียนเอายา่เจ้ายา่่อมือจันวันดีฉันตีเปี้ยยา่เขาก็จ่อห้องเอาหลักสมอห้องเอาเจออาอยาชี้อาอยากามเขาเอามาเขาจ้าป่ากูเชอเชื่อเสด็จสเค็ตเขาเนี่ยมาเฮ็ดป่วโหรอไงเอ้าเอานาคืนเมื่ออยู่เหนือหอยา่เอานาคืนเมื่ออยู่เหนือหอเสียเนี่ยก้าวในก้างนก้าวลางนั่น xong chơi chơi khẩu bà bù vu tham giam cầm quang mà khoang giam hoàng cắt quang ba liao xì xăm nhau xăm mã xăm khá xăm mặt cao xăm hồ khẩu xăm chưa khẩu cắt mì à chưa khẩu cắt mì lắc điện thế từ khẩu này cha qua cha อาปูปากัดของป้วงปลูกห้าปูผ้าพามเข้าปูหอยย่มปองปูตุ๊กทองกอกได้ปูไผ่ไม้ก้างจ้ำวัวตุ๊กน้ำสัมผูคว่างมูดหมักคว่างมูหมักอุดดุดเจองูคว่างตายสายเจอก้อนเหนียวหนักหนักหน้าผักร้วมเมามหินเปลี่ยนไฟตั้งไว้เหมือนไฟไม้ยามตั้งจ้าเหมือนผีสมุหามเจ็บว่าผีสมุหันเจ็บหลักถ้าใครหนักเมื่อไรหนักใครพันเมื่อไรพัน ผูลองดันกัน like บู e ้ ha, ัน like ่งภาพผ่าผูลองอาการเต้นนำชุดปักผูลองดักได้นำชุดเปล่งเขาได้เตี้ยขาเหลืองเตี้ยมีเปลี่ยนขาลายกนใจด้วนด้วนชวนการนอลเปิดชอมตีนหัวเขาได้ย่านาไออาการไอช้ำแจงร้อมด้วยภูมิปัญญาอย่างน้ำเมียนร้อนชื่อชื้อเจ้าไอเจ้าไอกัดผ้าเออกาข่เตี้งตื้นขาดไอตามัดกัดฮ่าไอตามัดเขาปุ๊บจุ๊กยี่แจ้งก่อนเขา กาเป็นตาเนี็ยถูนอาซักเมื่อละกอตื้นกูเอวนังโหัวก้นเหนียวนึกนึกคือว่าคึกไอ้สามมือไอ้กัดของอองเือตาลิงมียิงเจ้าเปลียนลงกาเขาแจวว่าแก้มันอยากขึ้นข้าวันใสไอ้ปู่ปากกัดของอ่องหน้าเกลื่อนด่างเสียงดางหลายเลี้ยวขมุนปากใครเธอเก้อว่าขัดเขาต้องมันตาย พอรองชัดในเหลือปึงเมืองกวนยาวทั้งสีเมียงอามนต์หลายอาตู่หรือมีจักปุริตสามัญเด็กหลายกรรมอ้างหมางก็ทั่วคัมภีร์ปิ่นนาก็ลงล่างหมางก็ทั้งสี2ครั้งปิ่นตั้งตู่ชื่อตู่เหมียวเป็นแปลเปลี่ยนแปลกันเยอะขึ้นค่ำวันไฉน กายยื้อกายยื้อก้อยื้อมตือตัวลอนตคตามันใส่มันกัดหนาแน่นหนังก็แก่นว่าแกนวันแน้เนี่ยแจ้งวนว่างหนื่นาเมืงนหนื่นามองดินคือตัวยิงขินเหมือนเออเหมือนนั่นหรือผ้าหรือแขนเขาเน้นน่นหรือดินก็ที่ม่าแกนว่าแกนแกนอ่ะอ่ะหนึ่งถายในใัหาสบห้าสิ ยิบหอบก๊าเดียวสเปิ้ลฟชีพายแมนชั่งปากเออเขาได้แต่กูดลูกกูดนอนหอบก๊าเดียวยาียววานก็ห่างดีติ๊กติ๊กอ่ะตื่นอยู่หลายอ่ะวันก็ห่างดีวันสองวันอ่ะดีสองวันสามวันดีสามวันไม่อยู่หรืหอบกองเงาบ้านน้าออกติ๊กติ๊กออกติ๊กติ๊กอ่ะมีเมื่อยอยู่ลายปอกนับอยู่ก็ห่างดีนอนอยู่ก็ห่างดีตื่นอยู่ก็ห่างดียิ่มอยู่ก็ห่างดีอ่ะยิ่มก็ห่างดี လုံးစရာလေးစမီနောဖိုစေလောစံခေါတိုင်ပင်ချောက်ပေါ်ဝမ်ကျနော်လို့အော်ຢာမတ်ရိုးစီဘီဟာဘီโอပီဂျေတီပန်ဒီကောဘီဂျေတီ18နာနန်းခေါဆောင်2ဟောင်း12စုပ်แดง2ဟောင်းရန်ဟန်တာပားမာ 1 3 1 4เป้ยกแกนทนขีจะเป็นผู้สาวเสียวต่างตึงนอนแลวชีวาชีวกแข่นจางลายอาวนาดนางสบทตันเลือนหยอบเยาอูปืนักแกงขอดแกตัวเดียวจะเลิดด้วยนางเชิงานางในก็ไล่ทองกว่าประจานเจอเป็นงานก่แ พ่อเลถ่องกว่าตั้งตุกจจออกเจ็บก่อหายพ่อเลถ่องเมื่อตั้งห่องก้นจำตายก่ขึ้นอยู่ดีมากพ่อเลถ่องกาต้าอ่าตั้งออกเช่นอาลาหรือเปลืองเช่อเป็นขายยึงขายแย่งเองแย่งคัดเปลี่ยนวัดพิงเกแทงเชยอยปิงแต่นวนอิ่มด้วนดังขึ้นมันขึ้นแกนนายังหายเชยเองชิงเจ้าอิ่มเคียงพ่อทันยานเปียบ ยอ่อกาทานกว่ายุกลุกเนยตไปมันเก่งกว่ายายจ้างเชิงอนไรก็มันป่าหายจริงเงาตะโคนางในเชกชาจะยอ่อกะบปไปเชิงเชิงยาวอ่ะเงาเจ้าจน่ะขอกาตังหละ่ะกอบฝึก้องย่านนั้นได้หูตันตามดก็แค้นว่ะเพราสมานุมืนอนั้นเด้เล่าน่ะ ลุยงจะมายาจะาจ้อยอ่อนเตี้ยมานน้าเม็ดอแทวสีกูมาดีปาชีโบรองตังแล้วเหลือเปลืองเมืองกวนแก่นเสียนมีเพือนอ่อนเพื่อนย่อในเลียยมานันอาจางบ้านชิบไปเจ็ดปีล่วงเหมือนตั้งป้านยุ่มจอชีไปที่ความอ่อนหา,หาีเสียาชาชุดและชุวลูก,กยิงเจ้าไข่ผ้ามวยย่อน bó lạc ngà đằng nam tuê hăng sở chiến sàng vang nàng bé quậy lâu ngâu ya phu quân trai bỏ lấy hẳn ya phò khê tiền loang ngà lai cha ya cha yên cả áo khẩu trang xiên mưa cù phò quân lâu chưa này vả quân lâu chưa ở mưa cù mẹ kia ẩm đây chém ปืนลักปืนเดียมมาในกล่อมแจ้งตาหนึ่งในชวนตาหนึ่งในลาดเออเมื่อกูปอกได้ปืนลักกวอยปืนเดียมนี้เออมีลหน้าผีเจ็ดมาเจ็ดเป็นกล่อนอันใดกล่อมในลาดอันใดกล่อมในว่าหน้าปลาลุงกล่อมในว่าชวนกาหือเดียำลักลักเดียมเดียมหางก่อตื้นห่างดีอัำทับชี้อัมทับโชเอออันใดเชี่ยกล่อมเหมือนห่างดีกู้สูบเป็นโยโย่ด้มันถกเป็นมาเมียวปูนารัวก้าในเจี๋ยเสเจ้าเจี๋ยใครห่างดีกู้กูยาว ก้อยกากู้สูเขาอ่ำปันหางดีก็เต็มหางดีโมอากู้สูตั้งเสียวมาในกอดตีหาตีหางเจ้าชาว่ามีอากู้สูก็ตีเช้มชายอยู่กูก้เนี่ยนางในหางดีหนาสีเปิ้อนพังโกเปิดถ่อมเอาสีกางก้อยกาคุณหมอขันเขาเจ้าเปื่อนมาถามอยู่เอ๊ะกำไรไอ้เปื่อนมาถามไดหมันกรเด็ดกันท่าเด็ดป่นตะลดานดปากเจ้าจวง mai à sang siết chết đi rồi, mà đây này, tang tuk ma tang ma tang tan, ma tang hoặc ma, ma chia nửa tung na tìm, tít, luân tung na kéo kéo ma nửa biếng tìm, luân kéo trăng cặt trăng xé tang cật tang tang tươi cho cho tìm, เตียมาเตีมยวัวเตี้มโคเงินเตี้มโคคำตั้มมาไปสรช่างสร้ช่างเตี้มเจ้าจ้างเตี้เจ้ามากใตวันเงอมาชาจอมปางต่างเขาช่อนกันเตีมติดต่างเขาช่อนกันไว้ตจ๊าติดเชื่อเขาต่างมาัวเอาัวเขาต่างเขามากเขาก็กไรช่อนกันไว้มันนำหน้าลูกมันจะไว้เลาเสียงหน่ะไว้ทำก็ช่อนกันหือเก่ามากเขาัวเขาจะช่อนเหมือจอมเผาะไว้ Yo, yeah, cam này chưa ăn amat à mô Mô-lạc, amat à mô cha amat à a à sạc yao khao an yam ao quân chai đầy mê an yam ao mê yên đầy phố tăng là tăng khô mô yum mô yai chưa khao yam ao phô hạng phô mai mạo khô phiên hơn nan cô ma cho mèo amat mô la khao nan หมอตุกหมอยวนหมอว่านหมอเหลาผัวเก่าเมียเก่าเพรื้อเปียดกันเ่าเขาลาดปันเลยขึ้นเงี้ยเหนียวเลดิบเลเขียวชื่อเขาก็อาหมัดไอหมอลาดเปลี่ยนเงินเปลี่ยนเย่ประเด็น่ะเออลาดถึงคนใจไหนเมียลาดถึงมีอิ่างไรผัวรัดพวกกึ่ง้ำกึ่งตัวเจ้าจ้ชื่อเขานี่เจ้าอยากเห็นไหนมาอ่ะเพิ่ลโกเลยอาโกเขาล้วนล้วนเชียวโกวางกั้งกองหวางเปิ้ลวางตั้งกองชาวอ่ะกูปะเออหม้อ เื่อต้านวันกอหลีนักการตราก็เปี้ยจูยาโคงเงินโคงคำเสืออู้เพียขอบขึ้นขอบขึ้นขอบขึ้นเสียด้วหันอาหัวอู้เลยเต็มเปี้ยบบุ่มคนนี้จิ๋วกิ้มเราหนะอ้าลลลลลแสงหนังเสงเงินหนังเงินคำหนังคำอุปตัมเสียอลูกสัพพะธาสัพะเทมีเจมีจวดเจมันตานกอดแขนเปลี่ยนเหรียนก็มีตานกอดมือตานื่นกว้างเสียงก็มีตานกอดโคห้องวาซอยเกี่ยวก็มีเออสัพพะธาสัพะเทมีเจมีจิ๋วหน่ะไม่หนอด ชานวว่าหอผูกรบเเป็นชาตระเปิดเป็นตึกึ้คำเป็นก่างกคำหลายๆรู้ไหมคุณนอคำก็เฮก่งคู้เฮงเคุณหอคำมันเป็นอูนานก็ฮ็ดเก่งผู้เฮก่งไงบองบองใจเฮก่งถามเขาก็ไม่เฮ้อมังชาเขาเจ้าวันเหล่เมื่อไรๆนี่เฮออามารวันเหล่าเมื่อไรใกล้ๆไครบางเงินปลาค้ำมัปดตั้มเหมอนว่าหออูเอาขาเชิชาปลาเปิดเป็นตึกขึ้นตึกคำหลายๆ วราก็ชุดเจ้ามาขายเอาวราก็ชุดเจ้ามาบุญนาต้องตาห้าวราก็ชุดเจ้ามาหามิกช่ยโอ้ยผอมนั่นก็ชุดเจ้าปอบเปรโมาหัดอยู่ทีกินค่ะวราก็ชุดเจ้ามาอาตีกาตีขายนั้นก็ชุดเจ้าไปที่ป่าตายเดี๋ยวมึงชุดเจ้าุกซาค่ะอันนั้นก็ชุดเจ้ามาอาบุสิควายอันนั้นก็ชุดเจ้ามาหากือใช้ป่านาว่าอันนั้นก็ชุดเจ้าสมมานให้ตากาน่ะ อันชุดเจ้าหยานวานหยานเมืองหยานเจิงหยานเหน่ได้ชุดเจ้าไม่ดีหลายหลายห้าตัวใกล้กับชุดเจ้ามานะชุดเจ้ามาค่อย้ๆกันอยู่ดีกินวานเฮือเจ้าลูกเจ้าหลานเมืองไก่เอาเข้าเว้ยเข้าผู้เป็นเจ้าหมูเวลาความเมียมั่วอย่าลงเชียร์เด้อสามารถพึ่งมาอีกเขาผู้เป็นเจ้าฮู้ในก่อเจ้าหนังรองตั้งเออเจอไหนเด้อไปได้ต้องถามเมืองชาคือป้าเจ้าอามาด้วงเขาเขาเมืองไก่เออเมียจ้องสังเลียชุดเจ้าเขียวมาเวละก่อเมืองชุดเจ้า เออเรียกจีมางนะเดอเออมาโยนเออวายยนเมืองฮือยนือขนอมาเชือมาเดีย่มาโอนฮะไปหุ้สะพาวาสุเจ้าหลัดฝันเราหลัดฝันเราฝัเสียกันนี่นาะว่าไหมมาชาสาป้าได้ไปจ้างตอบความคืนะค้าไม่ได้เอาเย็นกว่าที่ปากเราจอมจ้าคือที่ามาดบงเขาดกันนั่นด้ชบอเสียงโกวานสมอขานมาอื่นอื่นเจกำนั ตาขากรอรับมือรับมือในเรเ่องเจมจ้าวนฝายวนบ้า,นนาก็เปิดตาหูอมปู้เขาถมผูถมผูเสียพานเอกส่งเรามากันเหนียวว้าเอาขาอันชัวเกียวมาในมังชาสามป้าแดปักเจ้าจรองค่ะปิ่นจาระเดดมังชาป้าหนึ่งมันระเดดมังชาป้าหนึ่งกันท่าระเดดมังชาป้าหนึ่งปากใบจึงเป็นปากเจ้าจ่องร่อนเฮ้าขา ปัอนกันมาป้ากันเต้าอําเจว่าอึบเข้าบักน้ำอึบเกือพันหรือน่ะเด้มาไม่เจอค่ะอําเจว่าย้อนตรงย้อนนะเด้มากกว่ามาเจออําเจว่าเมืองเฮาค่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเชื้อท่านต้องเหนือไปต้างเจอคว่มเจาดีค่ะอําเจว่าเมืองเฮาค่ะชื่อง่ายคายขาดการอําเปลี่ยนเด้มาอยู่กันอินเมื่อไรกว่มเจาดีค่ะอําเจว่าเมืองเฮาค่ะอึ้บเข้าชันพันถูเน่าอึบเข้าเปิกเอออําโบ กินอ่ำโพชูเนยมากกว่าอเจอค่ะเมื่อเขาค่ะอ่ำจะว่าเออเลียนนั้นน้ำแฮ้งยบย่อมเนี่ยจวงว่าเผียมากกว่าอเจอค่ะอันเขาข่ามาไหนจะเอาเปิดถ่อนเสกรมค่ะก็เปิดว่าฉังเลยเขาขามาอันวันไหนอ่ำจะว่าเขาค่าเออใครมาเฮ็ดแขกเฮ็ดดูหลายๆก็มกว่าอ่เจอค่ะอันเขาคามาไหนก็เปิดว่าเล่าลากเนี่ยาาก,ก็เป็น,น,าาานาเนจ้าดิาขาาาย่า เมื่อเอาขามีน้ำอยู่จึงมีป่าไฮเอลมีน้ำอยู่จึงมีเขตดเย็นเหยียดไว้วันคืนมีงินเย่ามีควนเจ่ใจมีขูกายก็อมีควนเตะใจมีไก่ก็จึงไปโมขันมีไม่น้ำชาเข่ตันตัวหนึ่งก็มีนกเตนนวนมีกูมีกวนก็อมีควนจ่าเตนนัง มีมังชากาอกาะข้างเจอมีในกองข้าขาจิกฉันตาป้านกี้เล็ดขั้นไล่จิงใจน้ำเมล็ดสาวัตีกูมารีบาชีรับอยู่ก่อเจ้งมีน้ออยู่ก่อผันควักว่าปืนมังชาข้าจำเปยนเมาความสาวลูกยิงสูงจาเป็นความขาวลูกยิงสุงจมเป็นเช้ามังชาเจ้าก่อหนาวเฉยๆให้เตหน้าเฮิร์นหลวงปว่เจ้าปู่ข้อให้กเขยเจ้าดิขยาว เจ้าเลจ้าฮะวาม่างชาสุดเจ้าสามาไดเรี่ยปากเจ้าจองสุดเจ้าไม่ไหนดูยิงเขาคานาดูยิงเขาคานะาสุดเจ้าเลี้ยวเลี้ยเก้ากันคือเลี้ยละตอกันคือ เล่หันการคาหือโอ้ชูเจ้าเล่หันการเย้าเนี่ยก็เอาคาโจมอยู่เขาคาก็เลี้ยงกวนไปฝันกวนเลี้ยงกวนไปฝันไม่ม้วนตรอมลายกับคาไปก้าดูยิงกับคาได้มันซ้ำเรียกกว่าอีกหนึ่งชูเจ้าซ้ำปากตายสามมือลูกยิงกับคามก้อยเดียวตายดิบตายเขียวคาหื้อมันขันชูเจ้าได้ สูเจ้าเอาเบื่อเนี่ยจะ่าเกื้อกับเกื้อตาที่พวกไก่ได้ไว้ข้างไว้หนังเจ้าที่ลูกก็สูเจ้าเดียวเมือเฮ็ดคายเอาอ่ำนั้นเดียวให้ก้นเสือพาอ่ำนั้นเดียวให้ก้นสั้นตัวน้าอ่ำนั้นเดียวว่าสูว่าเขาเมื่อเดียวได้เกาคานได้ไปิดจ้างปันลูกยิงเกาคานปั้งผู้แต้งการฮันเจีตาที่ตีนเอื้องตาเย้แต่ไม่สูเจ้าไงมันไปรับมันไปเลี้ยงมันไปอ้ำปืนอ้ำมันไปอาเจียนจีนอนมังชาสูเจ้าตังเสือ หอบหัวเวญเจ้าติไลเอออยูข้างมังสาสามปาเลปากเจ้าจ้อเราจำมานี่หนองไหนมึงสู้จะเฮาข้างไก่กันก่อหืออําบนัยก้อเมื่อผุกเมื่อผุกเมื่อหือปีนาเมื่อผุกลูกยิ่งขะไว้ปั่นกัวนี่อู้สู้จะซ้ําผุกลูกมาเมื่อเดียวกันเก้าขะเจปั่นกัวเจอหน้าสักทีว่าหืออําร้ายเก้าขะให้มึงจังปั่นสู้เจ้ามึงจังปั่นสู้เจ้า อามาดเขาวออ้นเดย่ใเห็นหน,นันคาไหนเดยใเห็นหน,นันคาอามเห็นหนังนั้นไเจเห็นหูลาวานาันไหนเเจ้หอเดียอันวานาันไหนเทนังคำฮักเสียงคาเท่านัเน,นียงฮักคือฮักนักพักห,กหกมอคาเออเจ้าเออูเนี่ยพมันมีดีโูดีเมีน,นมันผลักกันคือคา บ, s. <S บ่องเอาเจ้าเอาผผว่ามีดีโกนหรือพูดกันในบรรดเลียดมาเลียดมาเออมันรักเขาขาดเดือดแถมมันเดี๋ยวเขาขาดเดือดสวนกักว่าอย่าเป็นไม่ใจค่ะก็จังเออเมื่อเดี๋ยวนี้เห็นหนังกลางหักเขาเออเห็นนังเสาหักกู้กับพวกสักเขาเกาะแฉลบไปให้ดูกหวยกันข็ล่ะแฉลบจะเอาปานขากู้สูขก้อนในน้ำหยาดก้นหยาบปานมันเยี่ยมเห็นหนังหน้าแค่งหัวเขาตัวกันว้อมปานนี่ไม่ใจค่ะ ดูเลยป่าีิข่ายาอ้าดูเลยป่าดิข่ายอาอันว่าชิา้าายบสองียังก่เรียกกันว่าได้เรียกค่ะฉังว่าเป็นลูกยิ่งปืนจะใาอยางวังเยอะค่ะเออแน่ลูกยิงจะให้ชำวางเรียกได้เขาขวาหมัดมันอย่าเป็นสาวยาวจ้วมขายาปั่นเขาไข่กําคล่ะบ้าปันเนี่ยมอาขยาวันหเดีไปปนุนที่เจ้าน่ยก,กาสยิงเขาเออ พวกไม่าปก้นสองีนเหรขยถยดข่อยเขาเอนเขาขยรถยดข่ยเจ้าใคอ่ะเอามือให้ถูกป้าใอ่อ้าจังวะเอออามัดมือง่เอออ้า่งอ้าเดียขุนหอคคำป้านี่มันจะมีหมอเข่าะนะ่ะหมอเข่าในเข่าหมักเวเ็นลำปักกําเปียนข้นขาปักกํมเปียนใ่ะลำเขาเปียงเนียก่อเปียนเปียงลำเปี้ขากอเปียนขุณหัวคำสมางเข้าในเอจะ ชุดเจ้ามาเนี่ยชุดเจ้าก็คาใครอะไเหตุสงมาเมื่อชุดเจ้ามีวันนี้นะมีอื่นนี้แตกกันแค่ตีบ่เมียงเราชุดเจ้าสมะจ่าขึ้นเมื่อในก็ดจางเรือเขาขันร่วงกันเลยบ้านร่วงกันเรียนไรตีเลยป่าหวานป่าเมืองป่าเสือกปา่านางอ่ะบ้านรวงกันเลยบ้าชุดเจ้าชุ่มคนที่หูป่าเมืองชุดเจ้าอ่ะชุดเจ้าชุดไรเอามาขันหื้อโอ้เว่าหลานมังสงาเฮอย มึงอยากกูหนอข้ามาออนกันวะมึงาเขาว่าเือมาสาปามะล่อ่ะไลเอ่ตามไลอเมียนั่นเดสะโพลอะะบ้านในู้ว่ากละโอ้ไรกวาตามไล่มียร้อนเอาบ้านให้ดูว่ากูหละโอ้ไกว่าวล่มนชูฮะร้อนเลยอร้ออ้ร้องมันสีแดกันเน่ย เากมมุนว่าฮานอร้องนฮนนมีกรมีมุนได้แลยวเนี่ฮะถ้ามีผีปันฮาลเาเ้ามีผีปันว่านั่นเยอะในใจชีจรเยะมันด้มันผู้กรรผู้มุนด้ฮะเ้ฮะใจใจหลร้องอันนะเอาข้นไเจ็ดวันฮะเจ็ดวันในใจร้องให้เอาขัดเห็ดตัวโม่ก่อนเห็ดตัวโม่ในชุ่มกากกากในร้องกันเถอะว ชอขาดมนอขาดมะกีนา่พเป็นนอไไป็นนาุ่ลูหัวงบ้หอไม่เขาชูหัวไตเต้เยนี่มีมมก็อาบน้ำมาคอนวางตองร่องเตี้ยองรองอ่องถ่งเตี้ยไตอ่างดีงามากว่าหนัง่นที่ได้มาในเมืองมกาได้ป้าน้าให้บอกว่าฉังนั้นร้องดีดกว่าที่ว่ามีเปลยนเจ้าไข่พาที่ว่ามีเจ้าอุ้หรือจ้าปุ่งระวังปุ่หรือมืออองอาลเอเขาอาบน้ำหมักอันกูเขียวอุ่นก็อาบไม้เยี่ ตั้งเย้าฟองเรือป้องพูดมาอาบตังเย้ป้องหดือว้องพูดมาอาบแต่เจ็ดวันเห็นเหตุการณ์ช่างอาบน้ำหานั่นเพี่ยเพี้วีว่าจานมาไตเต้นเลยก่อนหีดีมีเต้นดับเต้นจุขีพึ่งนั่นชามจ้วยหื้อีจ้วยฮื้อโล่เหไตรู้ว่าช่ยอเจว่าไตอ้างก็จงไว้เออไตน้ำหม้อขวังอ้างมันดูหวางเฉ ใช้ฮางกาบไม่ได้ก็อยากวิ่งจ่วยอือพาจ่วยอือตายย้อนเจ้าชูหัวมาชุกเยอะๆกองเหียงมาชุกกองเหียงมาชุกกองเหียงมาชุกกาชาชูหัวเตียมก็คือฮางกาบพี่สองสามคอไว้องปฏิปัติธรรมเปยนสังฆะนั่นสาธิต องปฏิปตังตักชางออกนั่นองสาเท็เท็ตักช่างออกนั่นนี่วะตักดำออกดำตักขาวขาวเดี๋ยวไหกันองปฏิปตังตักชางออกนั่นสาเท็จอ่องียอ่องอ่องียอ่องเพียวขันจังที่งดิอันชาเนี่ยจะเปี้ยได้ไปหุ้ก็บออ่องชาอ่องแล้วสาได้ใช่ดีอ่อง 翁巴蒂巴当，把把打长昂南昂双七，七万，不的分多